มีคนเข้ามาหรือยังคะ เออ มาหรือยังนะ เอ้ย มาเยอะแล้วตายแล้วมากัน ทุกคน อ่า สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีทุกคน ทุกคน สวัสดี วันนี้เราจะมาขายบัตรกลุ่มปิดงานกีฬาสีนะจ๊ะ ทำอะไรกันอยู่เลิกงานหรือยัง ใครเข้ามาแล้วฝาก กดไลค์แล้วก็แชร์ไปเรียกพรรคพวกเรามาดูเร็ว ไปเรียกพรรคพวกเรามาดูเร็ว มองอะไรอะคะ มองกำลังกดทีวีอยู่ค่ะ ทุกคน ตอนนี้รู้กันหรือยังว่าเรากำลังจะมีงานกีฬาสีที่กำลังจะเกิดขึ้น วันนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยง่วง ไม่ได้เหนื่อยมากหรอกแต่ง่วงอ่ะ มันตื่นเช้า แล้วซื้อแอด ซื้อแล้วแอดมินยังไม่ดึงเข้าเลยค่ะ โอเค ใครที่ซื้อไปแล้วและแอดมินยังไม่ได้ดึงเข้า เดี๋ยวเขาจะดึงแน่นอนอยู่แล้ว รอแป๊บนึงเดี๋ยวจะช่วยแจ้งแอดมินให้นะ อืม ไหนมีใครในนี้ที่แบบยังไม่รู้บ้างว่าเรากำลังจะมีงานกีฬาสี ใครยังไม่รู้บ้างไหม ตอนนี้เรากำลังจะมีงานกีฬาสีที่กำลังจะเกิดขึ้นในวัน ที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะทุกคน คือกีฬาสีรอบเนี้ย นี่มั่นใจมากว่ามันจะต้องสนุกมากๆแน่นอน สนุกมากแน่นอน ก็คือกีฬาสีรอบเนี้ยเราจะมีแบ่งเป็นสองสีก็คือสีแดงกับสีน้ำเงิน เออ มีสีแดงกับสีน้ำเงิน แล้วก็วันนั้นเนี่ยเราจะมีแข่งกีฬาสีกัน ก็จะมีแบบ มีเชียร์ลีดเดอร์ มีเดินพาเหรด มีกีฬาหลายอย่างที่เรา จะแข่งกันนะ แล้วก็ อะไรอีก พอหลังจากแข่งกีฬาโน่นนั่นนี่ทำกิจกรรมเสร็จตอนเย็นเราก็จะมี ลิเกด้วย ก็คือ เป็นพวกเราเนี่ยแหละที่เล่น ซึ่ง วันนั้นน่ะอยากให้ทุกคนน่ะมาเพราะว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันทั้งวันและทุกคนก็จะได้ไม่ไม่ได้แค่นั่งดูแล้วก็อยู่ห่างๆนึกออกไหมคือเราจะทำกิจกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากๆส่วน ใครที่มาไม่ได้จริงๆน่าเสียดายมากเพราะวันนั้น คือพลาดนะถ้ามาไม่ได้ แต่ถ้ามาไม่ได้จริงๆเรามีบัตรกลุ่มปิดราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็คือจะ ได้ชมบรรยากาศตั้งแต่ต้นจนจบเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามารถกด F เข้ามาได้เลยใครที่ จะเข้ากลุ่มปิดก็คือพิมพ์สองเก้าเก้ามาได้เลยนะคะ พิมพ์สองเก้าเก้ามาได้เลยบัตรกลุ่มปิด คุ้มมาก สุดๆนะคุ้มมากจริงสองเก้าเก้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาหน้างานแต่ถ้ามาไม่ได้ก็ F บัตรกลุ่มปิดซะเออ หรือใครที่มาหน้างานแต่จะ F บัตรกลุ่มปิดไว้ด้วยก็ได้เหมือนกันเอาไว้แบบเก็บภาพ เอามาย้อนดู บางทีเราอยู่ในงานเราอาจจะแบบพลาดอะไรบางอย่างเออ อีกมุมหนึ่งสองเก้าเก้าสามารถพิมพ์สองเก้าเก้าเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคุณมุกสองเก้าเก้าแล้วคุณมณีสองเก้าเก้าคุณประมุกสองเก้าเก้าเข้ามาแล้ว สองเก้าเก้าได้เรื่อยๆเลยนะ สองเก้าเก้าถูกมากอะ่ะ เออเพราะว่ากิจกรรมวันนั้นแอบกระซิบบอกว่ามันแบบ จุใจสุดๆจะเป็นพวกเราในอีกมุมหนึ่งที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆก็คือแข่งกีฬาอย่างขมักเขม้น ไหนจะมี ตอนเย็นอีกที่เป็นลิเกนะพลาดได้เหรอคุณสุนิสาสองเก้าเก้าขอบคุณค่ะรอในกลุ่มแล้วนะคุณจันสุขได้เลยรอดูด้วยนะ คือรอบเนี้ยเขาเต็มที่กันมากจริงๆนะคือปีที่แล้วอ่ะมันมีหลายสีใช่ไหมทุกคนก็จะกระจายกระจายกันออกไป แต่ว่าปีนี้มันแบ่งเป็นแค่สองสีซึ่งเราว่าดีกว่า มันดูแบบทีมมันดูแบบ ทรงพลังอ่ะเพราะจำนวนคนมันแบ่งเป็นแค่สองกลุ่มเท่านั้นน่ะน่าจะแข่งมันมากๆ สีส่วนมีนาอยู่สีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็คือมีใครบ้างนะมี ชาลอตอุ้มมีนาเอลซ่าไฮดี้ใครอีกทีน่า อ่าอาจจะจำได้ไม่หมดแต่บอกได้เลยว่าสีน้ำเงินปีนี้ นี่มั่นใจ ต้องมั่นใจไว้ก่อน เออ เราคิดว่าทีมเราชนะ แต่จะชนะหรือเปล่า อาจจะชนะหรือไม่ก็ได้ ก็ต้องมาดูกันหน้างาน แต่สนุกแน่นอน สองเก้าเก้า เข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะ ใครที่จะเอฟบัตรกลุ่มปิดนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิมพ์เข้ามาได้เลย แล้วก็รอชำระเงิน แล้วก็รอแอดมินดึงเข้ากลุ่ม รู้ยังว่าสีน้ำเงินเป็นนกฟิสิกส์ รู้แล้ว ฟีนิกฟิสิกส์ <laughs> นกฟีนิกส์ นกฟิสิกส์นี่ เขินอ่ะ อายอ่ะ นกฟีนิกส์ เออ รู้แล้ว ชาลอตเพิ่งบอก เพิ่งคุยกันเมื่อกี้ นกฟีนิกซ์ เออ น้ำเงินชนะแน่นอน เรามั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมติดตามชมอย่างใจจดใจจ่อนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่พวกเรา เอ่อ เอ็ม จี ที นะ มันจะมี เอ็ม จี ไอ ด้วยที่แบบมาร่วมแข่งด้วยกัน ไปตามดูได้ว่าตอนนี้ใครอยู่สีอะไรบ้าง ไปดูได้ เพราะว่าเราอาจจะจำไม่หมด เพราะคนมันเยอะจริงๆ อืม สำหรับกลุ่มปิด สองเก้าเก้า นี่ถือว่าถูกมากๆ กับสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับชมเนี่ย ฟิสิกส์เลยดิ เออ เขินเหมือนกัน อย่าตอกย้ำ ลืมลืมมันไป เร็วๆ อยากเห็น สองเก้าเก้า อีก พิมพ์เข้ามาเร็ว สองเก้าเก้า พิมพ์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมโอนเงิน แล้วก็รอเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ สีน้ำเงินต้องชนะค่ะ สัญญาว่าจะเต็มที่ น้ำเงินชนะแน่นอน เพราะสีแดงแป๊ดแน่นอน อุ๊ย ทำไมพูดอย่างนั้น อย่าดูถูกเขานะ ดูถูกเขาไม่ได้นะ เขาอาจจะแข็งแกร่งแล้วก็เต็มที่กว่าที่เราคิด เขาก็สู้เหมือนกัน เราก็จะสู้ นกเคมีมีไหม น่าจะมี ถ้านกฟิสิกส์มี นกเคมี มาหมดพละสังคมวิทยาศาสตร์ มาทุกนกเลย สองเก้าเก้ามาแล้ว เออ พิมพ์มาได้เรื่อยๆเลยนะ สองเก้าเก้านะทุกคน สองเก้าเก้าคุณสนุกเกอร์ นะ เร็วๆ อยากเห็น สองเก้าเก้า รัวๆ พิมพ์มาเยอะๆเลยได้ไหม Is morning in your city? No. Evening แล้ว พี่มีนแต่งเป็นนกฟีนิกซ์ไหม ให้ไปรอลุ้นที่ชาลอตดีกว่า อะ น้องคนนั้นมีความเป็นไปได้ เพราะตอนนี้น้องกำลังหาชุดนกที่แบบอลังการอยู่ <laughs> อย่าดูถูกกล้ามพี่ไผ่นะ เออ เป็นไงล่ะ ไม่ดูถูกใครทั้งนั้น แต่เราสู้ตายเราบอกเลย ขายอะไรคะ ตอนนี้กำลังขายบัตรกลุ่มปิดงานกีฬาสีวันที่สิบหกที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่นะทุกคน วันที่สิบหกนี้เรากำลังจะมีงานกีฬาสีที่แบบประจำปี แต่ปีนี้มั่นใจว่าสนุกมาก เพราะว่าจะมีทั้ง เอ็ม จี ที สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ เอ็ม จี ไอ สองพันยี่สิบสาม ด้วย แล้วก็ยังจะมีน้องๆที่กำลังจะประกวดในปีนี้ เขาก็น่าจะมาร่วมด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ฉ่ำ บอกเลยว่าฉ่ำ พลาดไม่ได้นะคะ พันสามร้อยห้าสิบ ด้องหัก ด้องเหรอ อ้าว วันนี้ลิ้นพันกันแล้ว สองเก้าเก้ามาแล้ว คุณสุภาพรขอบคุณค่ะ แพ้เป็นพระชนะเป็นสมภาร แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะ จุ๊บจุ๊บ แบบไหนก็ได้ ขอให้ได้เล่นแค่นั้นจบสนุก เออ เอามัน เอามัน ชนะหรือเปล่าไม่รับปาก แต่รับปากว่าเต็มที่แน่นอน วันนี้พี่ข้าวผัดหล่อมาก ไหนสองเก้าเก้ามาก่อนเร็ว สองเก้าเก้ามาก่อนเร็ว เป็นกำลังใจ ง่วงนอนมาก ตอนเนี้ย ลิ้นพันแล้วเพราะว่า สลวนแล้ว วันนี้ไปถ่ายมาทั้งวัน พี่มีนะต้องแต่งเป็นนกกรงหัวจุก นกกรงหัวจุกสีน้ำเงินเหรอ เอ็ม จี ไอ จับสีหรือยังจับแล้วเรียบร้อยนะทุกคน จับตอนนี้ทุกคนมีสีเป็นของตัวเองแล้วเรียบร้อย ใครอยากรู้ว่าเมนตัวเองอยู่สีไหนไปตามดูได้ เอ็ม จี ไอ จับสีแล้ว ใช่ จับแล้วหมดแล้ว ส่วนน้องๆที่กำลังจะประกวดปีนี้ก็คือแล้วแต่อยู่สีไหนก็เลือกเอาได้เลย เหนื่อยไหมวันนี้ ก็เหนื่อยแต่ไม่มาก แต่ก็เหนื่อย มันง่วงอ่ะ มันตื่นเช้าไงวันเนี้ย มาเร็วค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ ทุกคนอย่าหยุด สองเก้าเก้า เข้ามาได้เรื่อยๆ คุณนรีรัตน์นะ สองเก้าเก้า เข้ามาแล้ว รอโอนเงินแล้วก็ดึงเข้ากลุ่มได้เลย นะจ๊ะ นะจ๊ะ เลิกงานกันหรือยังนะ สีน้ำเงินแซ่บเวอร์ อันนี้ไม่เถียงนะ แซ่บจริง ไม่ติงนังค่ะ กากเพชรตรงนี้นึกว่าหัวเป็นอะไร เร็วๆหนูอยากดูสองเก้าเก้าเมนค่าคือเองขอบคุณค่ะรอดูได้เลย เออเขาเพิ่งพิมพ์เลขบัญชีมาเนี่ยใครที่พิมพ์สองเก้าเก้าเข้ามาแล้วเมื่อกี้สามารถโอนเงินตามเลขที่บัญชีที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะทุกคนแล้วก็รอแอดมินดึงเข้าระบบได้เลยแล้วก็วันที่สิบหกก็คือตั้งตารอดูพวกเราได้เลยนะ รับรองได้ว่า มัน ที่แน่ๆนี่มั่นใจว่านี่จะลงไอ้นี่แน่นอนชักเยอร์รอมานานแล้วพลาดไม่ได้เลยอันเนี้ย เราอยากเล่นชักเยอร์มากโอนแล้วค่ะคุณลินาขอบคุณมากเลยนะ กากเพชรค่ะอ๋อกากเพชรค่ะพอดีไปถ่ายงานมา <laughs> น้องๆจะเข้าร่วมยังไงคะผู้เข้าประกวด คือน้องๆที่กำลังจะประกวดปีนี้สามารถเลือกสีตามสีที่ตัวเองอยากอยู่ได้เลยแล้วก็มาร่วมกิจกรรมนะคะส่วน สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง ก็คือจับสีแบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วคุณจิระนนท์สองเก้าเก้าโอนเงินได้เลยนะ วันนี้มีนาไปถ่ายงานมาค่ะเลยมีกากเพชรที่หน้าอ๋อทำไมทุกคนกำลังโฟกัสกากเพชรที่หน้าเราอยู่หรอ ไปทำงานมานะวันนี้ ไปทำงานมาค่ะ ดูกล้ามเองเลยแข็งแรงมาก แจ้งสลิปทางไหนก็คือทุกคนเอ่อ ดี เอ็ม ไปที่เพจได้เลยนะใครที่โอนเงินแล้วแล้วก็รอแอดมินดึงเข้าระบบได้เลย เร็วๆนะทุกคนอยู่สวยได้ไหมใจละลายอืมละลายจริงไหมสองเก้าเก้าไหมมาดูเราเล่นกีฬา ยังหนาวเหรอหนาวนี่เป็นคนขี้หนาว เป็นคนขี้หนาว สีน้ำเงินมีแต่ตัวตึงอ่ะเออแต่เราก็ดูถูกสีแดงไม่ได้นะ เขามีแม่ทีมเป็นพี่ฟ้านะ ต้องมาดูนะทุกคนจริงๆอยากให้มาหน้างานมากเพราะว่าวันนั้นน่าจะสนุกสุดๆไปเลย ลุกร่างทองมาก สองเก้าเก้ามาแล้วคุณสิริพร คุณสิริพรสองเก้าเก้ามาแล้วโอนเงินได้เลยนะแล้วก็สองเก้าเก้าดูลิเกได้ไหม ได้ไหมนะแอดมินตอบหน่อยสิ เอฟบัตรเข้างานรอไปหาแล้วนะน้องมีนเออทุกคนอย่าลืมมาช่วยกันเชียร์หน้างานด้วยนะ ส่งเทียไปเต้นเชียร์ลีด <laughs> ไปไปเจอกันค่ะซื้อบัตรแล้วมาแล้วเจอกันนะ สองเก้าเก้าคุณชัญญานุชชัญญานัท สองเก้าเก้ามาแล้วคุณอิสระเออ เอ้ยขอขอดูสองเก้าเก้ารัวๆก่อนเร็วสิบนาทีสุดท้ายมาสองเก้าเก้ามา สองเก้าเก้าให้ดูหน่อยเร็วให้มันชื่นใจหน่อยว่ามีคนรอดูเราอยู่เหมือนกัน ดูได้ค่ะเออสองเก้าเก้าดูลิเกได้ด้วยนะกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นจนถึงมืดเลยก็คือดูกันยาวๆไปเลยดูได้ทั้งวันตลอดงาน เอ็งร้องลิเกให้ฟังหน่อยไม่ได้เราต้องสงวนสิทธิ์ไว้ให้คนที่จะรอดูเราวันที่สิบหก สิบหกธันวาใช่ เจอกันหน้างานเดี๋ยวเอาส้มโอไปฝากนะน้องได้ เตรียมตัวมาช่วยกันเชียร์ช่วยกันแข่งด้วยนะเออสองเก้าเก้าคุณเจนเจน ขอบคุณครับคุณอีโยยุยเออสองเก้าเก้ามาแล้ว รอดึงเข้ากลุ่มอยู่นะคะใครจ่ายเงินแล้วรอนิดนึงนะเดี๋ยวแอดมินน่าจะดึงเข้าแน่นอนอยู่แล้ว ลองลิเกจริงเหรอ ก็บอสบอกว่าให้เล่น แต่จะเป็นยังไง ต้องรอติดตาม พี่เมนทำไรงับ เพิ่งไปทำงานมาเพิ่งถึงบ้าน สองเก้าเก้ามาอีกแล้ว คุณวัชรพันธ์นะ แล้วก็โอนเงินได้เลยนะจ๊ะทุกคนใครที่พิมพ์เข้ามาแล้ว โอนเงินเข้ามาได้เลย แล้วก็รอดึงเข้ากลุ่มนะ ไม่ไลฟ์ใน TikTok หรอ รอก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปที่ TikTok ต่อ แต่ว่าเดี๋ยวจะไลฟ์ตอนไหนเราจะบอก แต่ว่าวันนี้จะมาไลฟ์ในช่องของบอส เพราะว่าจะเป็นจะขายของด้วยวันนี้ สองเก้าเก้ามาอีกแล้ว คุณสุจิน no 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 oh no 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 oh no no สองเก้าเก้าคุณพัทยาศรีวิชัย น่ารักสุดๆเลย เหงาไหมไม่เหงา คันหัว Focus focus ทุกคนใส่พิมพ์สองเก้าเก้าเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะ เป็นกลุ่มปิดงานกีฬาสีวันที่สิบหกนี้ อยากเห็นมีนาต่อยมวย ก็อยากต่อยนะ แต่เราเราอ่ะไม่เคยต่อยมวยแบบที่เป็นคู่ชกอ่ะ แบบจริงจังแบบแข่งเราไม่เคย แต่เราเคยแต่ต่อยมวยแบบล่อเป้าอ่ะ แบบมีเป้าแบบแล้วก็ชกอะไรเงี้ยเคย Hi from Malaysia. Hi. How are you? Oh no no. Oh no no. ใครว่างอ่ะ ต้องมาจริงๆนะวันที่สิบหกเนี้ย เออ มาแล้วสองเก้าเก้าคุณพัชซ่าอัมพู อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ได้แฟได้ได้เป็นโกให้น้องแน็กสมใจแล้วนะ ทุกคนตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะว่ามันมีกีฬาฟุตบอลหรือเปล่า พี่มินาไลฟ์นานไม่นานนะทุกคนเดี๋ยวใกล้จะไปแล้ว ต้องรีบกดสองเก้าเก้าแล้วใครยังไม่พิมพ์สองเก้าเก้ารีบพิมพ์เลยนะจ๊ะ She's confident oh no no oh no no ไปแลด้วยติ คือไร ต้องมา ใครไม่มาคืองอนนะงานเนี้ย มางานนี้ได้เจอทุกคนเลยนะ มากมาย You're so good.
I don't know why I'm addicted กดแล้วพี่มีนคนสวยกับน้องลูกหลอด กดยัง ใครยังไม่กดกดเร็วสองเก้าเก้าเป็นกำลังใจหน่อยเออมาแล้วคุณมณีวัน ใคร พิมพ์สองเก้าเก้าเข้ามาแล้ว โอนเงินตามเลขบัญชีด้านล่าง แล้วรอแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้เลย สองเก้าเก้ามาอีกแล้ว อืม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  อืมอืม คิดถึงมากๆ ถ้าคิดถึงก็ต้องวันที่สิบหกนี้แล้วล่ะ ที่คุณจะต้องมาหาเรานะ แต่ถ้ามาหาไม่ได้จริงๆ ก็อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วย มาอีกแล้วสองเก้าเก้าน่ารักอ่ะ เออสองเก้าเก้ามาอีกแล้วอ่ะ I don't know why I'm addicted สองเก้าเก้าอีกหน่อยเร็ว ขอดูหน่อยเร็ว จะหมดเวลาแล้ว ขอดูสองเก้าเก้าหน่อย ขอดูสองเก้าเก้าหน่อยเร็วกลุ่มปิดอ่ะ กลุ่มปิดวันที่ สิบหกนี้ มา มาแย่คุณเปิ้ลสองเก้าเก้าแล้วโอนเงินเลยนะ Oh no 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 สวัสดีค่ะสำหรับใครที่แบบเพิ่งเข้ามานะ ตอนนี้เรากำลังขายบัตรกลุ่มปิดงานกีฬาสีวันที่สิบหกนี้อยู่ ใครที่มาไม่ได้อย่าลืม เอฟ บัตรกลุ่มปิดกันด้วย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่จะ เอฟ กด สองเก้าเก้า พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็โอนเงินตามเลขบัญชีที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะจ๊ะ แล้วรอแอดมินดึงเข้าระบบได้เลย <laughs> จมูกจริงไหม จมูกจริงจ้ะ เบบไปไหน ไปทำงานค่ะ เร็ว สองเก้าหน่อยเร็ว จะหลับเหรอ Please me baby turn around just tease me baby รอไปเชียร์ทีมสีฟ้าที่สนามนะคะ เอ้ย รอเจอทุกคนเหมือนกัน วันนั้นคือคนน่าจะเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนมา สนุกแน่นอนสัญญา วันนี้มีไลฟ์ไหม เดี๋ยวจะไลฟ์ที่ TikTok ช่องบอสนะคะ วันนี้น้องพูดลื่นเลย จริงหรอ นี่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะหลับ คางแท้ไหม <laughs> แท้ทั้งหน้าเลยจ้ะ ไม่ได้ทำอะไร <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวสักพักนึงเขาจะถามว่าตาแท้ไหม ฟันแท้ไหม <laughs> อาบน้ำยังยังเลย รอดึงเข้ากลุ่มครับได้เลยรอก่อนนะ ได้ดึงแน่นอน น้องตาจะไม่ไหวแล้วเออตาจะปิดแต่ทุกคนแสบตามากวันนี้ ใช่ ซื้อแล้วค่ะเชียร์ทีมน้ำเงินนะโอ้โหเป็นไงล่ะเออทีมน้ำเงินเขาแบบมีสาย support เยอะนะ ถ้าไม่ไปจะงอนไหมงอน ถ้าไม่มางอน เร็วๆรีบพิมพ์สองเก้าเร็ว ถ้าไม่ไปจะงอนไหมงอนเอองอนเลย นะจ๊ะ ใครคิดถึงก็ต้องมาหากันหน่อยวันที่สิบหกเนี้ยเออไม่ได้มี งาน ที่แบบมาอยู่ด้วยกันได้ทั้งวันแบบนี้บ่อยๆนะจ๊ะ เร็วๆทุกคนสองเก้าเก้าพิมพ์มาได้เลย วันนี้ออกลุคเท่นะวันนี้ไปถ่าย Kazz Magazine มา อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าเขาให้จองได้ต้องรีบจองเลยเพราะว่ารูปวันนี้มันดีมากจริงๆ โอเคค่ะทุกคนวันที่สิบหกนี้เราเจอกันนะที่งานใครที่มาส่วนใครไม่มาก็อย่าลืมรีบ F บัตรกลุ่มปิดกันด้วยสองเก้าเก้าใครที่ F ไม่ทันในไลฟ์นี้ก็รอ F ไลฟ์หน้าได้นะขอบคุณทุกคนมากที่มา ดูแล้วก็มาช่วยกัน F เอาไว้ดูนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันอ่ะสองเก้าเก้ามาอีกแล้วนะคะขอบคุณมากแล้วเจอกันวันที่สิบหกนี้แน่นอนจุ๊บๆ